สวัสดีฮะผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League 2022 กันนะฮะ ตอนนี้เราเข้าสู่วีคที่ 12 กันแล้วเริ่มมาไกลกันเรื่อยๆแล้วนะ มาติดตามกันต่อเนื่องกันเลยนะ สำหรับในเกมวันนี้นะโหต้องบอกว่าเป็นเกมสำคัญเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะ ประจำวีคนี้เลยก็ว่าได้นะ ก็เป็นการพบกันนะ ระหว่าง Manchester City ฮะวันนี้จะพบเจอกับ Chelsea นะ ต้องบอกว่าเป็น 2 ทีม จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะมาเจอกันเองนะในการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะ ก็เดี๋ยวจะได้ชมเกมกันในอึดใจเดียวฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู ผลงานของทั้งคู่สักหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างในส่วนตารางคะแนนนะ ก็แข่งกันมา 11 วีคนะ ตอนนี้เข้าสู่วีคที่ 12 นะ Manchester City นะอยู่อันดับ 4 นะโหผลงานดีนะ เป็นติดท็อป 4 เลยนะ มีอยู่ 23 คะแนนนะ ส่วนทางฝั่ง Chelsea ก็ ผลงานก็ใช้ได้ฮะอยู่กลางๆตารางนะอยู่อันดับ 9 นะ มี 18 คะแนนเก็บไว้ฮะ ก็ต้องมาเก็บแต้มกันนะในวันนี้ มาดูนะว่าใครจะคว้า 3 แต้มไปนะวันนี้ แต่ว่าวันนี้มาเล่นกันที่ บ้านของ Manchester City ฮะ ก็ จะครองความได้เปรียบกันนะทางของซิตี้มาดูส่วนของรายชื่อเพื่อนกันนะ ผู้รักษาประตูก็เอเดสันนะกองหลังก็ริยัสกับลาป็อกนะ แผงกลางมีเดบรอยนะโรดรีฮะ ด้านหน้านำหน้ามาโดยโฟเดนนะแล้วก็กรีลิชนะแล้วก็กาเบรียลเคซุสนะ ทางฝั่ง Chelsea ก็ มีเมนดี้ผู้รักษาประตูฮะกองหลังจัดมา 5 คนแล้วนำหน้ามาโดยเตียโกซินวานะกองกลางมีจอร์จินโญ่แล้วก็กองเต้ฮะนำหน้ามาโดยโรเมลูลูกากูฮะวันนี้
Today is Romelu Lukaku.
จะเต็มกันทั้ง 11 ตัวผู้เล่นทั้ง 2 ฝั่งแล้วอย่าลืมดูนะว่า ใครจะ ประสบความสำเร็จกว่ากันนะ เกมเริ่มต้นนะ Chelsea เคลียร์เปิดเกมก่อนนะจะบุกจากขวาไปซ้ายของทางหน้าจอ มาในชุดสีเหลืองนะ Chelsea ในวันนี้ ซิตี้เจ้าบ้านมาในชุดเก่งสีฟ้าของพวกเขา บอลเริ่มต้นที่ลูดิเกอร์ตอนนี้มาที่ชินเวล ลูดิเกอร์ไปที่ จอร์โย
Good effective pressure
พยายามจะฝ่าไปเดเสียบอลให้โฟเดนนะแล้วโฟเดนให้กรีลิชลุยมา ย้อนไปที่กานเซโล โฟเดน จะแทงให้เพื่อนติด บล็อกแล้ว Chelsea จะ ได้บอลโต้กลับไปกันบ้างฮะ ลูดิเกอร์เล่นกับเตียโกซินวาคริสเตนเซน ถึงเมาส์มาที่ลูกากู ลูกูมาที่กองเต้ เต้ชิงกับเมาส์ เมเซนเมาส์จะแทงให้ฮาแวร์ต แต่ไม่รู้กันนะผิดช่องไป Man City เอาบอลมาจะโต้กลับ แต่บอลลูกนี้
Chelsea throw in here.
ออกข้างแม้แล้วจะเป็นทางฝั่ง Chelsea จะได้ทุ่มเข้ามา
He has time to play it over.
แต่ก็ทุ่มมาแล้วก็เสียบอลให้ซิตี้ไปเราจะโต้กลับไปอยู่ที่แจ็คกรีลิช ย้อนกันมาก่อนนะที่ลาป็อก ให้กานเซโล
Cancelo.
พยายามต่อเกมกันมาก่อนนะทางฝั่งซิตี้ตอนนี้ อยู่ที่เดบรอย เดบรอยยังฝ่ามาได้ เคซุสเก็บบอลมาต่อ
Well, they need to get tighter here.
กาเบรียลเค ซุสมาขวาให้วอลเกอร์
Gabriel Jesus.
คืนเคซุส เคซุสจะไขว้ พาบอลเข้าไปแต่ว่าเสียบอลให้ Chelsea แล้วอารับ Chelsea จะโต้กลับไปไคฮาแวร์ตซ์ โอกระชากมาเองแล้วทางซ้ายแล้วเข้าในให้ลูกากูกระชากเข้ากรอบเขตโทษแล้วเดลการยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าติดเซฟเอเดอร์สันนะ โอ้โหเซฟสำคัญแล้วลูกนี้ลูกากูเกือบทำประตูได้แต่ยังไม่ได้แล้วทางซิตี้จะโต้กลับมาแล้ววอลเกอร์ให้ โฟเดน ลุยมา แล้วยิงไกลกันก่อนนะโฟเดนขอลอง แต่เมนดี้ก็ไม่ เผลอบินไปเซฟไว้ได้ โฟเดนลองซัดไกลลูกนี้ก็ต้องบอกว่า บอลพุ่งมาสวยนะตรงกรอบประตูแต่ว่า เมนดี้ก็ความยอดเยี่ยมของเขาเซฟไว้ได้ จะได้ลุ้นเตะมุมมาทางฝั่งซิตี้ กรีลิชเปิดเข้ามาลูกนี้ต่ำๆอะ Chelsea โขกออกมาได้แล้ว ได้บอลจะโต้กลับไปด้วยแต่เสียบอล คืนมาโรดรีฮะ แล้วโฟเดนในกรอบเขตโทษ
Rodri.
โฟเดนให้
Gabriel Jesus.
เคซุสไหลให้เบนโดหักไปที่กรีลิช
Grealish.
กันเซโลมาทางมุมซ้ายแล้วเล่นกับกรีลิช กรีลิชจะเข้าใน แต่ยังคงเป็นบอลของซิตี้แล้วเบนาโดซินวาเลื้อยมาในกรอบเขตโทษหักมาที่
Play it to.
กันเซโล
Opportunity to deliver the cross. What a pass that lacks
แล้วเป็นบอลของ Chelsea แล้วตอนนี้เมสันเมาท์ลุยมา เลาะริมเส้น ขวามาแล้ว
Playing up positively for Chelsea.
บอลอยู่ที่ลูกากูแล้วหักคืนมาเมาส์ เข้ามุมขวาโอ้แล้วหักเข้ามาในได้แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ แต่ว่าซิตี้โขกมาได้ฮะ แล้วซิตี้โอ้ลูกนี้แทงทะลุมาให้เคซุสได้แล้วเคซุสหลุดมาในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนคาน บอลเด้งออกมาทางฝั่งซิตี้ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำอะ แต่ว่าโอกาสเกือบจริงๆ ฮะเมื่อสักครู่
Well, they're certainly getting closer. You just sense that the goal is coming. They're playing so well at the moment.
มาเล่นกันมาต่อฮะ เป็นบอลของ Chelsea พลิกมาได้เอาแล้วไปที่คริสเตนเซนให้
Pressed and pressed high.
เมสันเมาส์ยกให้จอร์จินโญ่มาที่ลูกากูถึงกองเต้ไหลมาฮาเวตส์ ชิมเวลตามเก็บ ของ Chelsea มาบ้างลูกนี้มาถึงกองเต้แล้วขอลองยิง แต่เอเดอร์สัน บินไปปัดไว้ได้แล้วเบซิตี้ จะโต้กลับไปแต่ Chelsea ได้บอลมาต่อ ไคฮาเวตส์ มาที่ชินเวลแล้วจะส้นไปสวยแต่ว่าโดนดักไว้ได้แล้วซิตี้สโตกลับมาแล้ว
Well, you have to think they're going to take the lead at some point.
เบร์นาโดซินวาให้แจ็คกรีลิช โรดรี เดอบรอยลุยมาเองยังไม่มีใครเข้าเดอบรอย มาให้เคซุส ย้อนไปโรดรี แล้วยกมามีวอลเกอร์เติมมาเก็บได้ วอลเกอร์ของบอลแล้วมาให้เคซุสจะพลิก ยังหนีไม่ได้ เดอบรอยไหลไปที่เบนโดรซินว่าโอ้แต่ว่าเมนดี้เซฟไว้ได้ฮะ ลูกยิงลูกนี้ ของเบร์นาโด ตะบันขวาตะบันซ้ายสุดสวยแล้วแต่ว่า ก็มีหนีห่างตัวไม่นี่เท่าไหร่ครับยังบินไปปัดไว้ได้ก่อน อย่างในลุ้นเตะมุมกันต่อทางฝั่งซิตี้ กรีลิชมีเพื่อนไปยืนอยู่แต่เลือกเล่นเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ Chelsea โขกออกไปได้ฮะ เราได้ยาวมาถึงกองเต้เอาลูกากูได้บอลเล่นกับกองเต้ ฮาเวตส์ แล้วฮาเวตส์เห็นลูกากูหรือเปล่าวิ่งไปรอแล้วแต่ฮาเวตส์ยัง ไหลนะไปให้ลูกากูแล้วลูกากู จะเข้ากรอบพิเตอร์โดนเสียบลูกนี้ กรรมการไม่ได้เป่าอะไรนะน่าจะเสียบโดนบอล ได้ทุ่มมาทางฝั่ง Chelsea เล่นมาแล้วลูกากู เข้าในเอาให้ ฮาเวตส์ เล่นกับกองเต้ แล้วฮาเวตเอาแล้วพลิกไม่ได้แล้วขอยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าเอเดอร์สัน ยังคงเซฟไว้ได้ฮะได้โอกาสยิงกันทั้งคู่นะเกมนี้ต่างคนต่าง เอาตัวรอดไปได้ก่อนโดยผู้รักษาประตูของพวกเขาฮะ ยังเซฟไว้ได้ฮะยังไม่ได้ประตูใดๆฮะเกมนี้ ยังคง 0-0 แต่ว่า Chelsea จะได้ลุ้นเตะมุมกันบ้างฮะเมสันเมาส์ประจำการเล่นสั้นกับกองเต้ครับกองเต้ลุยเข้ามาแล้วปาดเข้ามาข้างในลูกนี้แต่ว่าเอเดอร์สันรีบพุ่งไปคว้ารับไว้ได้ก่อนนะ จะเล่น มาต่อซิตี้ แล้วก็เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายนะของ ครึ่งแรกนะเกมวันนี้ ยังคง 0-0 นะ โฟเดนปะทะกับกองเต้ ยาวไปหน่อยแล้วเป็นบอลของ Chelsea ฉกมาได้กองเต้ลุยมาแล้วมาทางซ้ายชินเวล เอาละชินเวลกระชากมาได้ชินเวลมาแล้วด้วยความเร็วมุมซ้ายแล้วชินเวลลูกนี้จะพยายามเปิด แต่ซิตี้มาตัดจังหวะได้ก่อนแต่ว่ายังได้บอลแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหโขกไปตรงตัวเอเดอร์สันยังเซฟไว้ได้ฮะทางฝั่ง Chelsea เกือบที่จะ เสียประตูซิตี้ แมนซีก็เล่นกันมาต่อวอลเกอร์ แล้วโยนยาวทันที
Stoppage time situation.
บวกเสริมเพิ่มเติมไป1นาทีฮะครึ่งแรกในเกมวันนี้ น่าจะจบเพียงเท่านี้ดูจาก ลูกบอลอยู่ตรงกลางสนามแล้วนะกรรมการเป่านกหวีด จบครึ่งแรกกันไปก่อนนะเกมวันนี้
Kevin De Bruyne, midfield organiser supreme,
ยังคงทำอะไรกันไม่ได้ฮะคู่นี้
but is he going to be a bit disappointed with his own contribution?
Manchester City และ Chelsea 0-0นะ
Well, he struggled to have any real impact on the game.
พักครึ่งกันสักครู่แล้ว มาชมกันต่อในครึ่งหลังฮะ
If they are to kick on in the second half, it's key that he sees a bit more of the ball, and hopefully with that, he can start to put that back line under a bit more pressure.
มาเริ่มกันต่อนะเกมนี้
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Manchester City และ Chelsea กับ การแข่งขัน PP Premier League นะตอนนี้เข้าสู่วีคที่ 12อะยังคง 0-0 นะคู่นี้ต้องมาดูนะว่าใครจะได้แต้มสำคัญไปฮะ เกมเริ่มต้นมาแล้วว่ากรีลิชเล่นกับเบร์นาโดไปที่โฟเดน
Bernardo Silva. Oh, a super piece of play.
โฟ เดนโอ้ยังพา2มา
It is advantage Manchester City here.
ได้ โฟเดน มาเองแล้วลองยิงโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยโดนจนได้ ลูกยิงไกลของโฟเดนบริเวณหัวกะโหลกอะบอลพุ่งเข้าประตูไปแล้วผ่านเมนดี้ไปเลยฮะ โชว์ท่าแอคกันหน่อยฮะวันนี้เล่นในบ้านเลยกองเชียร์ ที่สนาม Man City วันนี้
He beats the defender so easily with a change of pace, and then it's a
ดังสนั่นเลย ฮะ ดูลูก นี้ สุด ยอดเงี้ยโฟเดน
finish. That's a really good job there, have to say.
ฝ่า ดันด้นมาได้แล้วได้จบ เป็นสกอร์บวกให้เจ้าบ้านนำกันก่อนแล้วฮะ 1-0 กันไปก่อนแล้วทางฝั่งซิตี้ โอเมนดี้พยายามสุดตัวแล้วจะบินไปปัด แต่มันปัดไม่ได้จริงๆฮะบอลมันเข้าไปแล้ว ฟิลโฟเดนนะนาทีที่ 48นะโหเพิ่งจะเริ่มต้นครึ่งหลังมาสักแป๊บเดียวเองฮะ ซิตี้ฝ่ายนำไปแล้ว Chelsea ก็ต้องเร่งแก้กันมา
The ball is moving once more.
เราไปดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยนะที่เคยพบเจอกันนะใน PP Premier League นะในซีซั่น 2020 นะก็โห Chelsea ชนะทั้ง 2 แมตช์เลยนะชนะ 1-0 2 แมตช์แล้วส่วนซีซั่นที่ผ่านมา 2021 นะก็เป็นซิตี้ชนะ 2-1 แมตช์หนึ่งนะแล้วก็ Chelsea ถล่ม 4-0 ไปอีกแมตช์หนึ่งอะดูจากสถิติก็ Chelsea เหมือนจะเหนือกว่านะในการพบเจอกันมา
The ball nicely, looking for that final.
แต่ วันนี้ซิตี้ก็นำไปแล้วอะเดี๋ยวต้องมาดูนะว่าจะจบอย่างไร แต่ตอนนี้ Chelsea ลุยมาแล้วอะเจมส์เปิดติด เปิดอีกที่
And no problem defensively.
โผล่ออกมาแล้วก็เบร์นาโด เก็บได้ เบร์นาโดลุยมาแล้วปาดไปที่โฟเดน โฟเดนหมุนมาแล้วให้โรดรี เดอบรอยไปที่เคซุสชิงคืนมา
Applying vigorous
ยังคงได้บอลแล้วโฟเดนคอลองส่องอีกสักครั้งแต่คราวนี้ติดบล็อกอะ Chelsea ต้องระวังโฟเดนดีๆฮะ แล้วก็ซิตี้ได้บอลมาอีกแล้วฮะ
He could really get at the opposition.
โอ้แล้วลุยมาเลยฮะวอลเกอร์ หักมาก่อนให้เคซุส
Gabriel Jesus.
เคซุสจะทำอย่างไรยังคงพาบอลมาแต่ว่า เสียบอลให้
And he win it back defensively.
Chelsea ไปแล้วแล้ว Chelsea จะสาดยาวโต้กลับไป ลูกากูยาวขึ้นหน้าฮาแวร์ตซ์เต็มเก็บบอลลงได้แล้วคืนมาลูกากู
Lukaku.
ลูกากู เอาแล้วลุยลากมาแล้วปากเข้ามานี่ฮาแวร์ตซ์โอ้โหเรียบร้อยนะ Chelsea ตีเสมอได้แล้วฮะไคฮาแวร์ตซ์
Say what's going to happen next?
โอ้โหเต้นโชว์เลยฮะ ตีเสมอได้แล้ววันนี้ทีมเยือน แฟนบอลทีมเยือนที่ตามมาได้เฮนบ้างฮะ หลังจากถูกซิตี้ขึ้นนำไปเมื่อ ช่วง ต้น
Well, here it is again, and I don't expect
ครึ่ง หลังฮะแล้วก็ ลูกากูพามาลูกนี้แอสซิสต์ให้
on this occasion,
ไคฮาแวร์ตซ์
it's a good strike.
มารอตรง หน้ากรอบประตูได้ตะบันซัดเข้าไปเลยฮะ
He could do better.
ผ่าน หน้าผ่านมือเอเดอร์สันเข้าไปเลยฮะ ก็หัวเสียกันสักหน่อยฮะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าลูกทีมโดนตามตีเสมอโดยไคฮาแวร์ตซ์นาทีที่ 60ฮะ ผ่านพ้น 1 ชั่วโมงของเกมไป พอดีแล้ว เกมก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ตรงนี้เสมอกันอยู่ที่1เท่า ต้องมาดูนะว่า สกอร์จะเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่าฮะ และจะเป็นทางไหนที่ จะขึ้นนำ กันบ้างฮะ
Well, it's been such a good game so far.
แต่ตอนนี้ Chelsea ลุยมาแล้วว่าชินเวล
Played at a great tempo.
ล้อริมเส้นซ้ายมา
Certainly been a good watch.
กลับมาที่กองเต้ เต้เล่นกับ ลูกากูนี่คีย์แมนนะฮะแล้วลูกากูเคาะซัดไกลกันบ้างโหแต่ว่าเอเดอร์สัน บินไปปัดไว้ได้ฮะ ดูลูกยิงลูกากูลูกนี้จากหลังประตู เอเดอร์สันไม่มีพลาดไม่มีเผลอ ไปปัดไว้ก่อนนะ แต่ก็จะได้เตะมุมมา Chelsea ได้ลุ้นกัน แล้วก็เปิดเข้ามา ลูกนี้ตั้งโขก Chelsea ลุยมาแล้วตอนนี้โอเตียโกซินวาบุกขึ้นมาแล้วลูกากูเล่นกับซินวา โอ้ซินวาเสียบอลตรงนี้โอ้แต่ยังไม่เสีย Chelsea กลับมาได้เมสันเมาส์
Using his physical strength
เลือกคลองบอล
to shield it.
ย้อนกลับไปก่อนที่คริสเตนเซนนะ ลูดิเกอร์มาที่ฮาแวร์ตซ์ ลูกากูกับฮาแวร์ตซ์โอ้โหแล้วลูกนี้ฮาแวร์ตซ์พลาดพลั้งโดนแย่งบอลไปได้แล้วทางฝั่งซิตี้ จะโต้
These City fans will be liking the winner here.
กลับ ไปฮะ
Can the players respond?
โฟเดน
They're certainly playing better now.
เป็นคลองบอล
The emphasis is on creativity.
โฟเดนไหลให้เบนาโด แล้วเบนาโดลองยิงไกลติดบล็อกฮะ
Bernardo Silva.
เบนาโดไปที่เดอบรอย ตรงนี้มาที่ โฟเดนให้โรดรี แล้วโฟเดนตรงนี้เอาโดน Chelsea เอาบอลไปคล้องกันบ้างครับจะโต้กลับไป บอลอยู่ที่ลูดิเกอร์ เล่นกับชินเวลมาที่ฮาเวตส์ กองเต้ยาวมาตรงนี้เอาละฮาเวตส์ตามมาเก็บได้พักอกลงสวยเอาละฮาเวตส์ลุยมาทางซ้าย ฮาเวตส์ปะทะกับโรดรีย้อนมาที่ชินเวล มาที่ ลูกากูให้จอร์จินโญ่ฮะ กูของบอลแล้วมาที่กองเต้ มีเซนเมามาที่จอร์โย เมากับจอร์จินโญ่2คนลูกากูมาแจมแล้วลูกนี้เมสันเมาโอ้โหแต่ว่า ได้ยิงฮะแต่ว่า เอเดอร์สันเซฟไว้ได้ฮะ รอดปลอดภัยอยู่ฮะทางฝั่ง Chelsea ทางฝั่งซิตี้ฮะ แต่ก็จะได้ลุ้นเตะมุมต่อแล้ว Chelsea เอาบอลมาตั้งตรงมุมเลยฮะ Chelsea อาจจะคาดหวังจะแซงนำกันบ้าง
Teams have had substitutes warming up,
แล้วก็ ขอเปลี่ยนตัวกันก่อนนะตอนนี้ทั้งสองฝั่งแล้ว
and now rely on their respective benches.
ส่งสเตอร์ลิงลงมาแล้วทางฝั่ง Manchester City ฮะ ส่วนทางฝั่ง Chelsea ส่งฮาคิมซีเอ็กลงมาบ้างฮะ แล้ว Chelsea จะได้เตะมุมลูกนี้ ฮาแวร์ตซ์เล่นสั้นกับซีเอ็กลงมาใหม่ๆสดๆแล้วเปิดเข้ามาโคกให้โอ้โหเรียบร้อยลูกนี้ลูกากู เข้าหัวเรียบร้อยเลยฮะ
What they were looking for.
มงโคกบอลพุ่งตรงเข้าไปเลยฮะ Chelsea แซงนำฮะตอนนี้โหทีมเยือน เจ้าบ้านเสียงเงียบกริบเลยฮะ
Well, here it is again, and they go short just to get a different angle on the cross.
ดูภาพ ช้าอีกสักครั้งฮะ เล่นสั้นกัน ตั้งแต่เริ่มแล้ว
And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
เปิดมาอยู่ ดี แล้วไม่มีทาง
It's a lovely goal.
ยับยั้งลูกากูได้แล้ว ใครมาประกบแต่เขาก็มงเข้าไปแล้วฮะ เอลิสันก็พยายามสุดเหยียดแล้วแต่มันไม่ไหวแล้วฮะ เอาว่าตอนนี้ Chelsea แซงนำโอ้เป็น 2-1 ครับเป๊ปหัวเสียอีกครั้งที่2ฮะ กลายเป็นซิตี้ พลาดพลั้งแล้ววันนี้ แต่เวลายังไม่หมดนะยังเหลืออีกราวๆ10 นาทีต้องมาดูนะว่าเกมจะจบลงอย่างไรกันแน่ในวันนี้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ Chelsea ขึ้นนำแล้ว2-1
10 minutes left for play.
เรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วกันสักหน่อยนะของคู่นี้นะ ทางฝั่งซิตี้บุกไปชนะสเปอร์มา 3-1 นะส่วน Chelsea ก็เปิดบ้านชนะปอร์โต้มา 2-1 นะ นี่ก็เป็นผลงานใน วีคที่แล้วอะ แต่ตอนนี้ Chelsea ซิตี้ลุยมาแล้วสเตอร์ลิงขอลองยิงโอ้โหเมนดี้ต้องปัดก่อน แล้ว ซิตี้ก็ทำบอลออกเองไปแล้วอะ Chelsea ก็จะตั้งเตะขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวไปส่องโปรแกรมแมตช์หน้าของทั้งคู่กันสักหน่อยว่าไปพบเจอกับใครกันบ้างนะทางฝั่ง Manchester City จะ บุกไปเยือนกันบ้างฮะจะไปเยือนนาโปลีนะส่วน Chelsea จะกลับไปเล่นในบ้านนะต้อนรับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะจากไชนีสซูเปอร์ลีกนะ ติดตามชมไม่ได้นะกับการแข่งขัน PP Premier League เราอะมาดูนะว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์นะ แต่เกมวันนี้มาดูกันก่อนนะจะจบอย่างไร Chelsea ขึ้นนำอยู่กับช่วงเวลาอีกประมาณ5 นาทีที่เหลือ Chelsea จะประคองไว้ได้หรือเปล่าแต่ว่ามันดันมาเสียทุ่มช่วงใกล้ประตูตรงนี้ ซิตี้ จะฉวยโอกาส
Well, it's been a fairly even match, but at key moments they've just been second best.
เลยหรือเปล่า โฟเดนครอง
They could have defended better for the goals, and they've missed opportunities at the other end.
บอล ปะทะกับ เจมส์ย้อนมา กรีลิชหักเข้าในให้เบร์นาโดแล้วปาดมาถึงโรดรียิงแล้วลูกนี้สเตอร์ลิงจอโอ้โหแต่ว่า
It'll be a disappointing
ยิงไปติดเซฟเมนดี้โอ้ลูกนี้สเตอร์ลิงน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็ทำดีที่สุดแล้วยิงยัดเข้าไปก่อน แต่เมนดี้นี่คือความสุดยอดนะเซฟไว้ได้ เรามาลุ้นเตะมุมกันต่อฮะซิตี้ ว่า จะ เสกให้ลูกนี้กลายเป็นประตูได้หรือเปล่า
And Manchester City will go to their bench.
เปลี่ยนตัวกันต่อเนื่องฮะ ส่ง เอาหลังออกเอา ตัวลุกลงมาเลยฮะมาเลสลงมา เพิ่มโอกาสที่จะได้ประตูฮะ มาดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
Taken short.
แล้วมาเลสลงมาก็ได้บอลแล้วเกือบจะเสียแต่ยังครองได้ต่อ มาเลสหักคืนกรีลิชเอาละครับมาเลสเชื่อมกับกรีลิชมาเลสเปิดเข้ามาโขกโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยโดนจนได้ ซิตี้ ตีเสมอ Chelsea มันแล้วฮะโดยโรดรีฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้สุดดราม่าแล้ว ซิตี้มาได้ประตูตีเสมอในช่วง ท้ายเลยฮะเดี๋ยวมาดู
Well, here it is again. What a perfect cross into the box this is.
ลูก นี้กันนะ
Just inviting someone to attack it.
เปิดเข้ามาแล้ว ก็
But
ยืนอยู่โอ้โหประกบไม่ทันนะได้โขก
doesn't even have a chance to head it in.
เดียวๆแล้วโรดรี
It's a good finish, but terrible defending.
เข้าเต็มหัวโอเมนดี้ ไปยืน ผิดมุมนะบินไปปัดไม่ทันนะ เอาละตอนนี้ซิตี้เจ้าบ้านก็กองเชียร์เฮดังลั่นกันอีกครั้งอะ ตีเสมอมาได้ แล้วก็เวลายังไม่หมดด้วยนะน่าจะเข้าสู่ช่วงทด จะเป็นโอกาสของทีมไหนหรือเปล่าฮะที่จะได้ประตูนำแต่ว่า โหทด6 นาทียังได้ลุ้นนะเดี๋ยวมาดูนะว่า จะจบลงอย่างไรแต่เป็นการครอบครองของ Chelsea นะในช่วงท้ายแบบนี้ ชินเวลครองบอลมาแล้วแทงให้ พูลิซิช ยังได้บอลโอแล้วย้อนมาให้ชินเวลเล่นกับพูลิซิชได้โอกาสเปิดเข้าไป แล้วลูกากูมาโขกลูกนี้โอ้โหบอลตรงกรอบด้วย แต่มีผู้เล่นซิตี้ไปเตะมาทันนะ โหเกือบจะ ได้ประตูชัยแล้ว Chelsea แต่ยังไม่ได้แต่เป็นโอกาสของซิตี้นะช่วงท้าย เบร์นาโด ข้ามมาโฟเดนเก็บได้ โฟเดนลุยกระชากเข้าไปโฟเดนไขว้คลึง
Ball with Rodri.
โฟเดนเสียบอลแล้วโดนจิ้ม Chelsea ได้มาแต่เวลาหมดแล้วจะมีโอกาสหรือเปล่านั่นแหละกรรมการ
And the referee blows the whistle.
ไม่ให้โอกาสใดๆเพิ่มเติมกับทั้งสองฝั่งแล้วฮะ
Still all square at the end of 90 minutes.
หมดเวลาไปแล้วในที่สุดในเกมวันนี้สุดมันจริงฮะผลัดกันขึ้นนำเลยฮะ ซิตี้ขึ้นนำก่อนนะแล้วก็ Chelsea มาแซงนำแล้วก็ซิตี้ มาตีเสมอจนได้ในช่วงท้ายอะจบไปที่ Manchester City 2 Chelsea 2เกมวันนี้ ก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตูนะ ในช่วงท้ายอะเกมนี้ก็แบ่งกันไปฝั่งฝ่ายละ1คะแนนนะ ไปชมอะไรกันนะในตอนท้ายทั้ง4ลูกสวยๆอะสำหรับผมก็เดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปสวัสดีครับ
Super piece of play. It is advantage Manchester City here. Firing it towards goal. And a goal! That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded. This could level it. And it is the equaliser. Parity now. And who's to say what's going to happen next? Well, opting for the short corner. And in it goes! The perfect header! Exactly what they were looking for. Grealish. Into the box. And a goal! An equaliser in the closing stages.